วินาทีสองทายาทซุปตาร์เจอกัน น้องแอบิเกลได้เจอกับน้องดีออน อีกหนึ่งครอบครัวลูกดกอย่างแมทธิวดีน ลิเดียสรันรัตน์ที่ได้มีลูกๆที่น่ารักถึงสามคนอย่างน้องดีแลน น้องเดมี่ และน้องดีออน ล่าสุดทางด้านแมทธิวลิเดียพาลูกๆถึงสามคนน้องดีแลน เดมี่ และดีออนไปออกรายการสามแซ่บและได้เจอกับพิธีกร หนุ่มกรรชัยแอปทักษอรและชมพู่อารยา และงานนี้ทางด้านน้องดีออนยังได้เจอกับน้องแอบิเกล ลูกสาวคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา ซึ่งทางด้านน้องแอบิเกลเอ็นดูน้องดีออนสุดๆ เข้าไปจับแขนเล่นกับน้องใหญ่เลย โดยมีแม่ชมพู่นั่งอยู่อยู่ข้างๆ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางด้านแม่ชมจะใจอ่อนมีเบบี้ตัวน้อยให้ลูกสาวอีกหรือไม่